สวัสดีครับ เหมาสระพี่น้อง 5,000 บาท ขายบัตร 30 บัตร บัตรฝั่ง 200 บัตรแพ 250 เบิ่งหมายพี่น้อง หมายสวย ประมาณ 2 ไร่ มาลุ้นกันครับ มันๆ มื้อนี้ เซียนแหพร้อมแล้วพี่น้อง โอ้ แพพร้อม คนพร้อม มันๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งตัวใหญ่ๆ ลุ้นกันพี่น้อง พร้อมแล้ว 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 พร้อมเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาพี่น้อง เบิ่ง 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 เอา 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 จัดเลยครับ จัดเลย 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 โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ฟาบ ฟาบ โอ้ย ตะปูหว่านงามๆ พี่น้อง เอา พี่ตะปูหว่านงามๆ เอา โอ้โห งาม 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 อือหือ โอ้ สวย สวย พี่น้อง พุ้น โอ้ย แหงามงาม จัดแม่ เซียนหล่อ จัดแม่ จัดเลย จัดเลย อู้ ไพแล้วครับ ไพแล้ว ไพแล้ว อุ้ย เฮ้ย เอาไพแล้วพี่น้อง ไพแล้ว อู้ ห่าวมาแล้ว ห่าวมาแล้ว อู้ ตัวนั้น ตัวใหญ่เด้นั่น ไพใหญ่ ไพใหญ่ ไพยืนบ่
ปลายังนั่นล่ะ
หว่านได้ไกลคักวะ เอามาลุ้นพี่น้อง มาเลย ลุ้นกัน เฮ้อ ทางพุ้นมุดแล้ววะ เอา กำลังลุ้น กำลังลุ้น ลุ้นแล้วครับ ลุ้นแล้ว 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 โอ้ ปลาจีนพี่น้อง ปลาจีนว่ะ ปลาจีน ปลาจีนว่ะพี่น้อง ส่วนมาก โอ้ ตัวใหญ่ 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 นวลจันทร์บ่ครับ โอ้ นวลจันทร์ตัวงามอยู่ อู้ อู้ หลุดแล้วล่ะ นวลจันทร์พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่อยู่ มัน กระโห้ปะนี่ ปลาจีน ปลาจีนใหญ่อยู่ นี่เพี้ย ปลาจีน ปลาจีน พี่น้อง ปลาจีน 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 เป็นจั่งใด
ไปช่วย
ผู้หมวดเฮา โอ้ หลุดตัวหนึ่ง <laughs> หลุดตัวหนึ่งแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ นวลจันทร์ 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 กินไปสิ โอ้ เดี๋ยวไปกินแล้ว เอา เหียละโตสองโตอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ หว่านสู้กัน ตัวงามอยู่ปลาจีนตัวนี้ ใหญ่เลยบ่ ออกยากจังหน่อย
แหอ่อน แหได้
ออกยากจังหน่อย บ่คือแหนั่นเขา โอ้ หัวปูใหญ่ โอ้ ทางพุ้นขึ้นแล้ว พุ้น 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 ขึ้นแล้ว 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 เริ่มมันแล้ว โอ้ ตัวเป็นโลขึ้นแล้วพี่น้อง งาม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  ปลาจีน เริ่มมันแล้ว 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 โอ้ งามงาม
ปลาสีแมงได้ปะนะ
ขึ้นแล้ว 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 เฮ้ย ปลาจีนตัวนี้คือใหญ่แท้ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ใหญ่ ใหญ่อยู่ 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 พอได้ลุ้นอยู่พี่น้อง โอ้ หัวโปใหญ่ๆ สิ
มาหัวโปเลยนะปลานะ
เบิ่งตัวใหญ่นี่ หว่านให้เก่ากัน โอ้ หว่านงาม
อะไรกัน
เอา เป็นได้หมานบ่ ใครแน่อยู่ตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ใส่โลก็ได้อยู่ เฮ้ย ปลานิล นี่ปลาในบ่ งามงามงาม
ปลาใน
โอ้ ได้ตัวใหญ่อยู่ว่ะ
หาบ่ ทางบ่ได้
สุดยอด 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 เอากำลังหว่านพี่น้อง หว่านสู้กันเลยตอนนี้ มาลุ้น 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 เอาเก็บแต้มไป ได้อยู่เลยปลานิล โอ้ ตัวใส่ซ้ำใส่อีกก็โอเคเลยนี่เนาะ
แม่นนี่นะครับนี่
ซ้ำนี่โอเคเลยนี่
อย่าไปกดใส่กับหยังแหม
นี่ นี่ โอ้ งามงาม เอา มันมัน โอ้ โอเคแล้ว โอเคแล้วพี่น้อง นี่หมานพี่น้อง ป้า แพนี่หมานคักว่ะ โอ้ แพนี่หมานนะ เบิ่งแน่
ได้บักบุ้มด้วยนะ
เต็มแพเลยพี่น้อง เต็มแพเลย โอ้ หมานคักหมานเนี่ย โอ้ย ไปสิปลดซอยก็อยู่ไกลโพด หมานหมานพี่น้อง แหม หกตัว เต็มเลย
เนี่ยก็บ่ได้แล้วนะ
เบิ่งแพนี่ปลดซอยกันบ่ทันแล้วอยู่ พี่น้อง ปลดซอยกันบ่ทันแล้วอยู่
แล้วใช้เบิดละกองเชียร์ บ่ได้เบิดกองเชียร์
เอามาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ย งามงาม เพิ่นหว่านแต่ละเทื่อ อยู่เคอยู่ โอ้ หาหกตัวเลยวะ เออ เต้นพวกออกกับว่าเงินพะนะ เอาพื้นนี้ดีกว่า พื้นนี้งาม หนึ่ง สอง มาเบิ่งกระชังพี่น้อง เบิ่งกระชังนี่ โอ้ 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 ไคอยู่ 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 งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ งามอยู่ เปลี่ยนฝั่งกันนะ มาถ่ายฝั่งนี้กันนะพี่น้อง คือเพิ่นเอาหยังกันซื่อนี่ซั่นดอก โอ้ แถวนี้มา มีแต่ผู้มันหมานตัวนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว้าย กระชังสองกระชัง โอ้ นี่งามงามงาม มาเบิ่ง มาเบิ่งกระชังนี่พี่น้อง โอ้ น้อยใส่ตาหักแต่ว่า ได้หลายอยู่ตัวนี้ โอ้ เอาคุ้มอยู่ดอก 200 คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง อ๋อ โอ้ ปลาบึกก็มีพี่น้อง แหแดงแม่ เต็มเลยแหแดง แหแดงเต็มเลย เป็นไงพ่อใหญ่เฮา พ่อใหญ่จัดไปพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กำนันเฮา
แท้ แล้วต้องมีแหละเนาะ
ไปขึ้นแล้ว แม่นแม่นแม่น โอ้ มา มาพี่น้อง มาเบิ่งปลาบึก ปลาบึก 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 เอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วมัน เห็นแล้ว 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 โอ้ย หวาดหวาดหวาดจำ เออ มาถึง มาถึง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปลาบึก เอ้ย งามงามเบิ่งเนี่ย งามงามอยู่เทิงแพ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นฝั่งสินำไปเบิ่งอยู่ ส่ำนี้กันพี่น้อง เอาพี่น้องสู้กันมาพักหนึ่งแล้วบัดนี้ <laughs> เริ่มจ่อบอนแล้ว <laughs> เริ่มจ่อบอนแล้วทางพุ่น เอาปลาบึกใหญ่ขึ้นสองตัวแล้ว ส่วนมากสิแพเป็นผู้ใด
พี่ มันก็มีแต่ปลาอีเกิ่งแหละ
<laughs> เอาสู้กันไป ผู้หมานก็หมานอยู่ ผู้ได้น้อยก็ได้น้อยอยู่ ปลาบึกอีหลีแถวนี้พี่น้อง ขึ้นอีกแล้วไหม ปลาบึกขึ้นแล้ว ปลาบึกขึ้นแล้ว ปลาบึกสองแพนี่เอาแล้ว
มันบ่อยู่นี่มัน
โอ้ย ปลาบึกนี่ แม่ ปลาบึกอยู่ฝั่งนี่พี่น้อง มันเลิกกันมาถึง โอ้ เบิ่งนะ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย พุ่นแพนั่นก็ได้โตไง แพนี่ก็ได้อีกแล้ว พี่น้อง เอ้ย ปลาบึกเว้ย โอ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย พุ่น ปลา ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้อง โอ้ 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 หมานปลาบึกพี่น้อง สองแพนี่ล่ะ ฟันปลาบึกไป มีแต่บักใหญ่ๆเลยขึ้น เอา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ปลาบึกพี่น้อง
มีขีดหนึ่ง
5 โล
เต็มเลยนะ
5 เต็ม 5 กิโลเต็ม โอ้ งามงามพี่น้อง
ตัวนี้เป็นไงตัวนี้
จังว่าสิเอาตัวนี้สั่งอีกมึง
สั่งตัวนี้ตัวที่สอง
มันสิรุ่นเดียวกันนะ
เออ
ปลาบึกพี่น้อง ปลาบึก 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 หมาน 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 โอ้โห โห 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 ตัวนี้ก็ใหญ่ว่ะ เอา เอา
นี่ก็ 5 โลบ่ถึง 5 โล 4 โล
4 โล 8
4 โล 8
4 โล 8 โอ้ย เบิ่งได้อ้าปากเพิ่นสู <laughs> เบิ่งปากเพิ่นครับ โอ้ งามงามงามครับ หมานนี่ ผู้หมานกว่าหมู่นี่มื้อนี้ หมาน หมานกว่าหมู่เลยมื้อนี้ เอา สู้กันไป หมู่หว่านก็หว่านไป เอา ม่วนม่วนพี่น้อง มันมัน หนึ่ง สอง โอ้ หว่านสู้กันพี่น้อง มันมันมื้อนี้ เอาพี่น้อง หว่านไป สู้กัน เงียบแล้วครับ เงียบ เริ่มเงียบแล้ว ปลาก็น้อยลงแล้ว เริ่มจ่อบ่อนแล้วพี่น้อง <laughs> เซียนเริ่มจ่อบ่อนแล้ว ก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ หมานแน่ ผู้ใดก็ได้คักอยู่ ปลาบึกปลาหยังก็ 5 โล 4 โลก็ขึ้นแล้ว
มาอีก โอ้ มันตัวน้อยแท้
เริ่มจ่อบ่อนพี่น้อง เริ่มจ่อบ่อนแล้วบัดนี้
จ่อบ่อนมันเป็นปลากว่าวะนะ
จ่อบ่อนแล้วพี่น้อง กำลังห้าวพี่น้อง ไพ่ลูกแหกำลังไป สิมีบ่เด้อบัดนี้ ลาวหมานหมานเนี่ย ลาวหมานหมานเนี่ย ลาวเอาไปหมดแล้วติบ่ เออ
ลูกมันลงแล้ว
เปลี่ยนแผน แผนสองพี่น้อง แผนสอง
เป็นไงถ้าบุญเอาม่วงมางาใหม่
แผนสอง ลาก โอ้ ลากก็เลยบาดนี้ เอา เอา โอ้ ลากเลยบาดนี้ ลาก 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 โอ้ ลาก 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 มา มา บาดนี้ มา มา มาลุ้นกันเฮา เออ มาลุ้น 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 ลากเอา ลากเอา เฮ้ย เขาบ่เหลือบาดนี้ เอา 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 ตามแล้ว ตามแล้ว สูตรไหมเด้อพี่น้อง สูตรไหม <laughs> สูตรไหม สูตรไหม เออ ตามแล้ว ตามแล้ว ตามบ่ได้ข้างหัน แม่โดดทั้งเทิงว่ะ <laughs> โดดทั้งเทิง <laughs> โดดทั้งเทิงพี่น้อง <laughs> เอา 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 โดดทั้งเทิงแล้วสูตรไหมวะเนี่ย เออ ตาม อุ้ย เขาแล้ว เขาบ่ โอ้ เขาบ่นอนนี่ ฮะ
อย่าดึงเขา อย่าดึงเขา อย่าดึงเขาไม่
พ่อไป พ่อไป ปล่อยเลยบ่ เออ ปล่อยเอาเด้ เอา เอา บัดนี้ สูตรใหม่เฮ้ย เป็นได โอ้ พอมันนั่นมาแล้วนั่น ของแท้มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นหมานบ่เนาะ ท่านได้เช็คกระชังเพิ่นอยู่ เอาเบิ่งพร้อมนั่น โอ้ พร้อมนั่นคือแน่นอนเลยมื้อนี้ ห่างโดนพะนะ ห่างโดน เอางมอยู่พี่น้อง งมอยู่ ตามบ่ ตามบ่ นั่น นั่นถือไหลเด้นั่น เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ เอาปลดน้ำกัน ปลดน้ำกัน บ่เหลีย มื้อนี้บ่เหลีย บ่เหลีย บ่เหลีย
เสียว เสียวมึงก็ เอ้ย ผีบ้าเอ้ย
เออ งามงามบัดนี้ งามแล้วอ้ายเอ้ย <laughs> ขึ้นแล้ว ไป ปลานวลจันทร์
งามงาม
อุ้ย อุ้ย ได้คือเก่า อุ้ย ได้บ่ ว้า หลุดซ้ำ โอ้ย เสียดายแท้ เอามา มันยัง มันยัง แม่ปลาแดงไข่แท้ ใส่ ใส่ ใส่เบิ่งกันนะ ปลาเหลือเต็มเลย เราคือไข่คักแท้ คือไข่คักแท้วะ โอ้ย ปลาตัวนี้ ปลา ปลา โอ้ เอา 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 ดินพี่น้อง <laughs> เลียดออกเลย ปลาในพี่น้อง ปลาใน จอบอนแล้วพี่น้อง เริ่มจอบอนแล้ว เอา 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกระชัง เซียนต่อย เซียนแต้ม อู้ งามบ่ได้นี่แม่ งามอยู่ งามอยู่ โอ้ งาม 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 โอ้ สวย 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 โอเคอยู่ โอเคอยู่ มื้อนี้หมานอยู่ <laughs> เอาว่าเบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ มันลากไปแล้ว เอาไป ไป ไป เอา แต้มไปแล้ว แต้มไปแล้ว เซียนแต้ม อันนี้ก็หลายอยู่ โอ้ หลายอยู่นี่ อันนี้ ไป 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 ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เพิ่นลากมาแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งปลาพี่น้อง โอ้ย ไปไหนเนาะ โอ้ ปลา เอาไปเลยบ่เนี่ย โอ้ย ปลาบึกใหญ่ในสอบพอนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ ปลาบึกใหญ่เลย อีกรอบ เช็คอีกรอบก็ได้พี่น้อง เช็คอีกรอบ ว้าย มันเหมือน เดี๋ยวตาข่ายใส่ไปเนาะ เอา พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่ง
ปางเลยตัวนี้
5 กิโล
5 โล
5 กิโล เอาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง
ถ้าบ่มีผู้สั่งเพิ่นสิเหมาผู้เดียว สิได้สองรางวัลผู้เดียว สามรางวัลผู้เดียว บอกสิดอก รอเพิ่นอยู่ดอก
รอเพิ่นอยู่คือกันนั่นล่ะ บอกผู้เดียวดอกเพิ่นนำล่ะ
มา มา
มาคนเดียวได้
4 โล 6 4 โล 5 4 โลครึ่งกับ 5 โล
4 โล 6
มันเป็นแบบไปไหนเนี่ย เย้ มันเป็นไปได้ไหนมึง
เดี๋ยวได้ปลาบึกมาเสียแล้วบัดนี้ขายได้บัดนี้ ตั้งแล้ว เว้ย ได้ปลาบึกขายเด้อบัดนี้ ตัวละ 25 บาท เอาละประวัติกัน 25 บาท
รับมาเลย รับมา
โอ้ แพเริ่มกลับพี่น้อง โอ้ ลากมาพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว หลาย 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 มาแล้วพี่น้องแท้ ลากมาแล้ว
กำลังคืน
เบิ่งทีมงานเพิ่นโอ้ของแท้อีหลีว่ะ ของแท้ของแท้
ทีมงานจากศรีสมเด็จ
เออทีมงานจากศรีสมเด็จเฮาแน่นอน
ของแท้ทั้งนั้น
ของแท้โอ้ แล้วพี่น้องโอ้ พุ่นพุ่นพุ่น มาแล้วมาแล้วโอ้ยหลายหลาย <laughs> สุดยอดสุดยอดโอ้ดินนี่ตัวใหญ่เลยโอ้เอาเอาเอาโอ้พี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งพุ่น เอ้ยเพิ่นตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้เริ่มเคลียร์แล้วโอ้ลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นนั่นเดี๋ยวมาวางเบิ่งบ่
พุ่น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  งามงามเลย นะพี่น้องเออ ขนปลาไปแล้วพี่น้อง <laughs> ขนปลาไปแล้วมันๆเลย เอ้ยขนปลาไปแล้วพี่น้องนะ
ยกให้เท่าเสียเดี๋ยวไปให้เท่า
มัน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  ปลาบึกปลาบึกมันมัน โอ้บ่ได้หลายดอกบ่ได้หลายพะนะ
บ่ได้หลายดอก
โอ้พุ่นพุ่นพี่น้อง
สีด้าบัดนี้เอาไปยังตายมันจังหลาย
หมานหมาน เอ้ยหมานทุกคนเลยวะดิพุ่นพุ่น
เอาตายมันจังหลาย
พุ่นพุ่นอันนั้นก็เอามากแล้วนั่นพี่น้องพุ่น
อันนี้บ่หลายดอก
โอ้ยบางเนี่ยบางเนี่ย
แค่ลงไปผู้เดียวมันสองคน
โอ้ แม่พุ่น พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยดิน หลายหลายหลายพี่น้อง ทีมงาน ของแท้เลยทีมงานสีเด็ดมานะพุ่น โอ้ พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่ง พี่น้อง
ผู้เดินสายผู้หนูจัก
กำลังสิกลับ
ต้องเสียเพิ่น
กำลังสิกลับ
เสีย200
เซียนเฮีย
แพ้
สุดยอดมื้อนี้ ม่วนๆครับมื้อนี้
ไปน้ำฟัง
เอาพอกันไหมครับสวัสดีครับ
แฟนดีจ้อย